มาติดตามอีกหนึ่งบทวิเคราะห์ทางการเมืองนะคะ จากการปฏิเสธความร่วมมือของพรรคประชาธิปัตย์ที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้กับรัฐบาล โดยอ้างว่าต้องคุยกับนายกรัฐมนตรีคนเดียวเท่านั้น ก็ยิ่งทำให้ประชาชนได้เห็นถึงจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ที่เอาแต่เล่นเกมทางการเมืองชัดเจนขึ้น ทั้งหมดติดตามได้จากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึก คอลัมน์คลุกวงใน เรื่องประชาธิปัตย์อย่ามัวเล่นแต่การเมือง ถึงวันนี้ต้องยอมรับแล้วว่าสถานการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้มันลุกลามบานปลายเกินกว่าที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งจะแก้ปัญหาได้เพียงลำพัง สถานการณ์ที่รุมเร้ามันเรียกร้องให้ทุกหน่วยทุกฝ่ายทุกไม้ทุกมือวางความโกรธความเกลียดพวกมึงพวกกูแล้วหันหน้ามาร่วมกันขบคิดเอาประสบการณ์มาเทกองรวมกันแล้วจับมือช่วยกันทำงาน รัฐบาลพรรคเพื่อไทยซึ่งบริหารประเทศมา1 ปีไฟใต้ลุกท่วมแข้งท่วมขาด้ามขวานร้อนเผาถึงขนาดปักธงชาติมาเลเซียกันพรึบพรับทั้ง3จังหวัด ในที่สุดก็ยอมรับว่าหมดปัญญายื่นมือไปหาฝ่ายค้านให้มาช่วยคิดอ่านแก้ไข การขอความช่วยเหลือจากฝ่ายค้านในการเมืองไทยถือว่าช็อกมากแล้ว แต่ที่ช็อกกว่านั้นคือพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งมีสสจัดเจนพื้นที่ภาคใต้แทนที่จะแสดงสปิริตกลับเมินคำเชิญซะอย่างนั้นอ้างว่านายกซึ่งมีอำนาจเต็มไม่เข้าก็เลยไม่อยากเข้า การเดินเกมแบบนี้ทำให้บรรยากาศความร่วมมือมันสะดุดหยุดลงประชาธิปัตย์ต้องตอบว่าข้ออ้างว่าจะต้องคุยกับนายกเท่านั้นมันเป็นแค่เกมการเมืองหรือไม่ เพราะลึกๆแล้วประชาธิปัตย์ก็รู้ดีและกล่าวหาต่อสาธารณะมาตลอดว่านายกยิ่งลักษณ์เป็นเพียงหุ่นเชิดของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรไม่รู้เรื่องการทำงานแล้วทำไมวันนี้จึงอยากคุยกับหุ่นเชิดนักหนา และเอาเข้าจริงคนที่จะคุยกับประชาธิปัตย์ก็เป็นระดับรองนายกที่นายกมอบหมายให้รับผิดชอบงานในภาคใต้ซึ่งก็สั่งการได้ชัดเจนไม่ใช่เด็กอมมือที่ไหน ท่าทีของประชาธิปัตย์ต่อกรณีนี้จึงมี2ทางคือ 1. ไม่เข้าใจปัญหาเหมือนกันเพราะตอนเป็นรัฐบาลสถานการณ์ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เมื่อถูกเชิญจึงหาทางหลบเลี่ยงหรือ 2. ถ้าปักธงว่าจะต้องคุยกับนายกเท่านั้นคนอื่นไม่คุยก็ถือว่าน่าเสียดายเพราะถ้ายึดผลประโยชน์ของชาวบ้านเป็นหลักจะคุยกับนายกหรือรองนายกมันไม่ได้ต่างกัน ประชาชนที่มองอยู่ไม่ได้แคร์ว่าใครจะเข้าหรือไม่เข้าประชุมแต่เขาอยากเห็นภาพรัฐบาลกับฝ่ายค้านร่วมมือกันแก้ปัญหาเท่านั้นเองทำไมประชาธิปัตย์ไม่เข้าใจ การเดินทางเกมแบบนี้ทำให้ประชาธิปัตย์จมอยู่กับข้อกล่าวหาเดิมๆคือมัวแต่เล่นการเมืองตั้งแง่ตั้งงอนเอาชนะคะคานกันหยุมหยุมยิ้มยิ้มไม่ได้คิดถึงปัญหาของชาวบ้านซึ่งเป็นประชาชนในพื้นที่ตัวเองด้วยซ้ำถ้ามัวแต่เล่นการเมืองแบบนี้ประชาธิปัตย์ก็จะมีแต่ถอยห่างจากประชาชนไปเรื่อยๆ